ครับบางหันก็ ช่วงนี้เนาะครับกบ พ่อมันได้น้ำได้ฝนนี่ก็ ขึ้นโค้มกันครับ โอ้ บางหันก็ขึ้นหลายโค้มแต่ตอนนี้มันแยกย้ายกันแล้วครับมันคงตกใจ นะครับมีโค้มหนึ่งอยู่ไกลๆนะครับ นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ นั่นครับ โอ้ คนครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงซุ่มตรงกลางเลยนะครับ นั่นครับมาแล้วครับ ถือฝนนะสิครับพอถือฝนแล้วโอ้ฝนไหมครับฝนไหม โอ้แม่กับแม่นั่นใหญ่ครับใหญ่เนี่ย ไปนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ครับ มันก็หลายเติบอยู่ครับ มัน ครับมาแล้วครับพี่น้อง คนครับโบตะห้องอยู่นี่อยู่นี่ หนองกับมีครับ อยู่ในสา โอ้ขึ้นโค้มหลายโคเลยครับพี่น้อง สองโคครับอยู่หัน อยู่ฝั่งน้ำเป็ดกับมีครับ โอ้ ครับคุณครับไปแล้ว นี่นี่ครับนี่นี่ก็มีหลาย คุณครับเริ่มออกมาแล้วคุณ